สบายดีพี่น้องบรรยากาศยามเช้าเด้อ ลมแห้งแห้ง เป็นหมดแล้วยามไม่มูน เสียแล้วยังน้อยหนึง เขาทำกับไปเวียกอีกแล้วเขามานำไปเฮ็ดเวียกอีกแล้วไปเฮ็ดอิหยังแหละก็โศกก็สร้างนั่นแหละไปงานจอบงานเจ็บนั่นแหละ ไปเลยหนึ่งเข่าแต่เช้ากินเข่าแล้วก็ไปแล้ว บรรยากาศยามเช้า ยามสายๆบ่เช้าและสายเลย กับทางนี้แหละก็เสียออกเสียออกทางนี้ บรรยากาศยามเช้า หนาวเลยเด้อพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวแล้วเย็นแล้ว เย็นสบายสาวนา ลูกชายเป็นคนนั้นพักทางนะทางบ้าน นี่เม็ดหัวสิงไข่ใบมะกรูด นี่ หดผักหดหญ้า แตกแล้วผักอันนี้ หอมบัว อากระแตกน้อยหนึ่ง แล้วก็ปลูกหอมรวมซื้อมาเมื่อวานนะ ผักบัวหัวน้อยๆนะพี่น้องมันบ่มีผักบัว อึดผักบัว จะได้ซื้อผักบัวแบงมาปลูกอีกแล้ว ทำไมไม่ม้วนก็ออกเลยเด้อ ทำไมสั่งไผ่หดน้ำมัน นี่ อ่า เห็นบ่ อืม หดน้ำมันก็ออกหดน้ำเพิ่นหดมันเศร้าแรง นี่หนอนี่ก็ได้ เห็นบ่อืม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่ หน่อไม้ สองหน่อ เปิ้นเอา
ไรเนี่ย
คนขยันแต่เช้าพี่น้อง
นั่งพักไป
ลุกมาแล้วก็นั้นพักทดเครื่องปลูก เรียกเพิ่น นี่คุม
ไปไปซื้อผู้ชายแบบได้
คุมหมักพริกเพิ่นงามได้คุณคุมหมักเพชรเพิ่น อืม หมักเล่นทางนั้นหมักเล่น ปลูกต้นหมักเล่น ผักกาดซ้อมก็ออกแล้ว แล้วก็สิได้บงผักกาดอันนี้แหละ พุดนานเมียน บงผัก กาดผักซีผักหอมป้อมในนานเดียว เห็ดอันละน้อย
นั่นแหละ
อืม
วันหมดครึ่งหนึ่งอะจึงเอาเมื่อวานนี้ของปอ
อืม เออ อย่างนั้น
เมื่อวานเรา
เด้ จูดนั่นนี่กับฝุ่นนั่นนี่แหละนี่ เลยใส่ผักหมดแหละนี่ฝุ่นนี่นะ ได้ใส่ผักหมดแหละ พวกมังกรนี่ปีสิมานี่ก็ได้กินแล้ว นางหลาเพิ่นไปตัดปีเมื่อกี้นี่นะ
เออผมไปซีนออก
อืมเพิ่นไปสีหนอกก็สั้นก็ได้กินหมากละปีนี่นะ
กินเดียวอยู่
เพิ่นมาสีหนอกเพิ่นมาทำไมแบบตัดออกเบิดโอ้ยเสียดายเด้ว่ะได้กินหมาก เถื่อละสี่ห้าสิบหมากพอได้เป็นแต่ละเถื่อนะได้น้อย
ผมไปแต่งงานอีก
เออแต่งา
เห็นนะบ่มีได้เรื่องนะ
ได้คนก็เฮ็ดมันในนางหลามาแล้วก็เห็นแล้วก็อยากเฮ็ด เฮ็ดไปตัดถิ่ม นี่กล้วยก็เริ่มใหญ่แล้วเด้อกล้วยนี่ก็ได้ อ่ากล้วยสุกเขียว มาเบิ่งทางใน ไอ้หมอนกระปิ้งเนื้อ ปิ้งเนื้อกินพี่น้อง เนื้อคุ้ยซื้อเมื่อวานนี่แหละ มานอนที่เมื่อคืนเนี่ยมานอนน้ำลูกทางนี้ โอ้ยไฟไหม้หมดเลยเนาะพักมันหมักเป็ดข่อย มานอนปราบหนู ซื้อขนมมาเบื่อมันได้ยินอยู่มันออกมากินแต่จักมันสิไปตายอยู่ไสละ เอาไปกินจนเบิดเลยได้ขนมนะ ทางเบิ้งคือที่เห็นมันบ่ละ แล้วเรียบร้อยปิ้งเสือแม่มอนเจียวปลาแดก ตอน เนี่ยก็ต้มมาแข้ง มามากินน้ำกันเด้อจ้า โอเคมาพี่น้องกินข้าว ลมแห้งแห้งโอ้ยสลมนี่กระโดดอยู่เลย ย่าน <laughs> ลมแท้ลมบ่า หนาวแล้วพี่น้อง นะสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทางแพงเมื่อตะกูตะคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ กินข้าวน้ำแม่หมอนเด้อจ้า อาหารง่ายๆ บ่พิธีพิถันได้ของกินแม่หมอนน่ะ กินแบบนี้แหละ แต่เบิร์ยังคุดน้ำพักอยู่ กินคนเดียว อาหารกับ <coughs> อาหารกับไปเวียกแต่เช้า หนึ่งข้าวแต่เช้า กินข้าวแล้วก็ไปละ เขามาเอิ้นไปเวียกมื้อเช้าเนี่ย มีงานก็คือว่าไปนะ งานเห็ด สองสามมื้อสี่ห้ามื้อแล้วว่าซั่นนะ ออกน้ำนางเตี้ยเสียหยาชวนแม่แฮน หลังบ้าน
ไอ้ยับ คุ้มไปกูโตอายุกระโตไอ้มึงอะโตเลยครับ เดี๋ยวพ่อไป โอ้ยเจ้าไปโน่นแหละ จักดอกดาวปีจักดอกแต่บ้านกู บ้านจัก เออ เนี่ยนั่นก็ยังหายน้ำ ลมเสียวเสียใจหน่อยมันเหงื่อ โอ้ยไอ้ยังฮักเอ๊ะบัว เป็นแรง เออ เอาเอาทับใจไปยังโอ้ยทับใจกูขาดว่ะ เอาแล้ว เป็นอะไร กันเหรอวะ กูขาด โอ้ยมันอยู่ตรงนี้
หนาวเด้ ลมเย็น อ้าว อ้าว สังกะสีตูบปิวแล้วเบิ่นเลย สังกะสีตูบปิวพี่น้อง ลมเห็ดแล้ว
เฮ้ยกูเปิดไปข้างอยู่ ร่ำไปรวยให้ช่วยก่อนไป เนาะ เฮ้ยมาเพชร
ลงมาแล้วเบิ้ลเลยเบิ้ล มาสังกะสีลงเลยนี่ลูก
ไป
ลมผัดลงเบิ้ เลยนี่
แขกเขากับ บ่ต้องการเลย
ลมแห้งเลยแฮะ
แต่ว่าหายังก็ต้องให้เฮ็ดอันนั้นหลายว่าว่ามักฮักแขกก็ต้องเฮ็ดให้มันงามด้วย นั่นบ่เนาะขนาดเตี้ย เออ เจ้ามักฮักแขกเจ้าก็ต้องเฮ็ดให้มันงาม เฮ็ดอยู่ เออแต่ละอาชีพเจ้าเฮ็ดนะเจ้าต้องเฮ็ดให้มันงาม เจ้ามักขายก็เจ้าขายเบียร์ก็ต้องเฮ็ดให้มันงามเรา ต้องเฮ็ดให้คนเขามาหา
เอาจะ
ว่า อันนี้ โยนจากไร
แม่ไม่เฮ็ดตูบใหม่
บ้านนั้นกันยังกัน ไม่อยากหายน้ำมันเหรอ โอ้ เออแล้วแล้วอ่ะ บ้านนั้นไปเห็นว่าเออผู้บ่าวก็ว่า
มาแข่งต้มแซ่บ
เจ้ากับคน
แม่หมอนหมักแล้ว
ผู้ชายแม่นเนี่ยเห็นแล้วก็เห็นได้ เฮ้ย อันสุดท้ายนี่ว่า ว่ากูเลยกูก็หาให้ กูหาให้ตลอด ว่ายอด กูหาให้กูหาให้ครับ ว่าเขาเอาแล้วแล้ว
แล้วปลาแดกก็แซ่บ เอาตอนมันตำใส่หอม ต้นหอมหอมป้อม
โง่นะ
จี
หมูกูเลยพวกโง่
ต้นหอมใส่
โง่เฉพาะไอ้พวกนี้ได้
แซ่บเนาะ
ไม่ได้โง่ในอื่นได้ในอื่นอาจจะโง่กว่านี้ ในอื่นกูต้องโง่ แต่พวกเอาไปยิงอยู่เว้ยอย่าเอาพวกกันกูจะบ้าเพื่อนให้เจ้าไร เอาอยู่ห้างรู้ มันงาม
เอาคลิปนี้กับแม่มอนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บาย